กลับมาติดตามรับชมรับฟังเรื่องเล่ากับเราเปิดตำนานครับ ในคลิปนี้จะพาไปฟังเรื่องราวของพระร่วง ลูกนางนาค สะท้อนความสัมพันธ์ร่วมเมืองน่าน และกลุ่มชนลุ่มน้ำโขง เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น ติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยครับ เปิดตำนานพระร่วง ลูกนางนาค ในพระราชพงศาวดารเหนือ สะท้อนสัมพันธ์ร่วมเมืองน่าน และกลุ่มชนลุ่มน้ำโขง หลักฐานประเภทตำนานหลายฉบับระบุว่า พระร่วงเป็นลูกของนางนาค เอกสารเก่าที่สุดที่พบขณะนี้คือ พระราชพงศาวดารเหนือ พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย เมื่อครั้งยังดำรงพระยศ เป็นกรมพระราชวังบวรสถานมงคล รับสั่งให้พระวิเชียรปรีชา รวบรวมหนังสือหลายเรื่องที่มีมาตั้งแต่กรุงเก่า มาเรียบเรียงไว้ในที่เดียวกัน ตำนานเรื่องนี้กล่าวถึงพระร่วงในสองตอนคือ พระร่วงอรุณราชกุมาร เมืองสวรรคโลก ซึ่งเป็นลูกนางนาค และพระร่วงเมืองสุโขทัย บุตรนายคงคราว นายกองสวยน้ำเมืองละโว เรื่องพระร่วงอรุณราชกุมาร มีใจความโดยสังเขปว่า พระยาอภัยคามินี เสวยราชอยู่ในเมืองหริภุญชัย ต่อมาไปจำศีลที่เขาใหญ่ ทันใดนั้นจึงร้อนถึงอาจนางนาคอยู่ไม่ได้ ก็ขึ้นมาในภูเขาใหญ่นั้น ก็มาพบพระยาอยู่จำศีล เธอก็มาเสพเมถุนด้วยนางนาค ทั้งสองอยู่กินด้วยกัน เจ็ดวัน นางนาคจะลากลับบาดาล พระยาอภัยคามินี จึงมอบผ้ารัตนกำพล และพระธรรมรงค์ไว้ให้นางนาค ต่อมาพระยาอภัยคามินี เสด็จกลับเมือง ส่วนนางนาคคลอดบุตรทิ้งไว้ที่ภูเขานั้น พร้อมกับทิ้งผ้ารัตนกำพล และธรรมรงค์เอาไว้ ขณะนั้นนายพรานออกมาหาเนื้อในป่า มาพบกุมารจึงเก็บไปเลี้ยง วันหนึ่ง พระยาอภัยคามินี เกณฑ์ชาวบ้านมาสร้างพระมหาปราสาท นายพรานถูกเกณฑ์มา จึงพากุมารนั้นมาด้วย และให้กุมารนั่งใต้เงาพระมหาปราสาท ปรากฏว่า พระมหาปราสาทก็โอนไปหลายที พระยาอภัยคามินีสงสัย จึงซักถามนายพราน และเห็นผ้ากับพระธรรมรงค์ ก็จำได้ว่าเป็นโอรสของตน จึงรับกุมารมาเลี้ยงดูและให้ชื่อว่า เจ้าอรุณราชกุมาร และตั้งให้เป็นพระยาร่วง ครองเมืองสัชนาลัย พระราชพงศาวดารเหนือกล่าวถึงวีรกรรมของพระร่วงอรุณราชกุมารไว้ว่า เป็นผู้ลบศักราช ชุมนุมพระสงฆ์ทำตัวหนังสือ ยกกองทัพเรือไปเมืองจีน และเป็นผู้มีวาจาสิทธิ์ พระยาร่วงขณะนั้นขนองนักมักเล่นเบี้ยเล่นว่าวไม่ถือตัวว่าเป็นเท้าเป็นพระยาเสด็จไปไหนก็คนหนึ่งคนเดียวและพระองค์เจ้าก็รู้ทั้งเบื้องเหลื่อมรู้จักไตรเพศทุกประการว่าให้ตายก็ตายเองว่าให้เป็นก็เป็นเอง อันหนึ่งขอมผุดขึ้นมาแล้วก็กลายเป็นหินแรง และขอมก็ขึ้นไม่ได้ด้วยวาจาสัตว์แห่งพระองค์พระองค์ได้ทำบุญแต่ชาติก่อนมาและเดชะแก้วอุทกประสาทพระยากรุงจีนหากมาให้แก่พระองค์พระองค์จะไปได้เจ็ดวันน้ำก็มีเสวยก็ได้ต่อมาพระยาร่วงองค์นี้เสด็จไปยังเมืองสัชนาลัย ลงไปอาบน้ำที่แก่งหลวงแล้วอันตรธานหายไปไม่ปรากฏ เรื่องราวของพระร่วงลูกนางนาคปรากฏในเอกสารหลายแห่งส่วนใหญ่มีโครงเรื่องเดียวกัน แตกต่างเพียงรายละเอียดบางประการ ได้แก่เรื่องพระร่วงวาจาสิทธิ์ในจุลยุทธการวงศ์ความเรียงตอนต้นระบุว่า บิดาของพระร่วงมีพระนามว่าพระเจ้าศรีธรรมโศกราชและหลังจากสมภาสกับนางนาคแล้วสัญญาว่าจะมารับแต่กลับลืมสัญญานางนาคจึงสำรอกต่อมโลหิตไว้ก่อนลงไปเมืองบาดาล คางคกตัวหนึ่งมากินต่อมโลหิตทนพิษนาคไม่ไหวก็ถึงแก่ความตาย แต่กุมารไม่ตายจึงอาศัยอยู่ในร่างคางคก ต่อมาตายายเก็บไปเลี้ยงเมื่อจับใส่ข้องปรากฏว่าคางคกร่วงๆหล่นๆออกมาโดยตลอดจึงให้ชื่อว่าอร่วง กุมารนี้ออกมาจากร่างแล้วก็หาอาหารมาปรนนิบัติตายายตายายได้โอกาสก็เผาร่างคางคกนั้น สังเกตได้ว่าพระร่วงลูกนางนาคฉบับนี้คล้ายคลึงกับนิทานไทยลาวเรื่องนางอุทัยเทวีในท้ายเรื่องระบุว่าพระร่วงองค์นี้ลาขุนนางจะไปอาบน้ำที่แก่งหลวงเมืองสวรรคโลก ถ้าไม่เห็นพระองค์แล้วให้ขุนนางทั้งปวงยกเจ้ารามราชบุตรขึ้นครองราชสมบัติ ในจุลยุทธการวงศ์ระบุว่าพระร่วงเสด็จไปเยี่ยมมารดาในนาคพิภพความว่าจะรอยพระองค์ระลึกถึงพระชนนีมารดาพระญาติพระวงศ์อันอยู่ในนาคพิภพพระจะลงไปเยี่ยมเยือนแล้วจะกลับมาหรือไม่กลับมาประการใดก็ไม่ได้แจ้งเป็นการเน้นย้ำว่าพระร่วงมีเชื้อสายของนาค นอกจากนี้ในคำให้การชาวกรุงเก่ายังระบุถึงตำนานพระร่วงลูกนางนาค โดยกล่าวว่าพระจันทรกุมารโอรสพระเจ้าสุริยราชาแห่งเมืองสุโขทัยเสด็จออกประพาสป่าแล้วเจอนางนาคจึงอภิรมย์ด้วยนางนั้น ต่อมานางนาคตั้งท้องสิบเดือนก็ไปตกฟองไข่ไว้ในไร่อ้อยของตายายคู่หนึ่งตายายจึงเก็บมาไว้และตั้งชื่อกุมารว่าพระร่วง อันหนึ่ง ในพระราชพงศาวดารกัมพูชา ฉบับพระองค์นพรัตน์เรียบเรียงเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบ ในสมัยสมเด็จพระนโรดม มหาบรมราชเทวาวตาร ตรงกับสมัยรัชกาลที่สี่ ยังกล่าวถึงเรื่องพระร่วงลูกนางนาคไว้ว่า พระบาทสมเด็จพระอุทัยราช ยกนางนาคเป็นอัครมเหสี ต่อมาประสูติพระราชโอรสออกมาเป็นฟองไข่ แต่โบราณถือว่าเป็นเสนียดจันไร จึงนำไปฝังยังหาดทราย นายคงคราวซึ่งเป็นนายกองสวยน้ำเมืองละโว เจอฟองไข่นั้น ฟักออกมาเป็นคนจึงเก็บมาเลี้ยง ให้ชื่อเด็กคนนั้นว่า นายร่วง ภายหลังนางนาค มเหสีพระบาทสมเด็จพระอุทัยราช ประสูติพระราชกุมารออกมาเป็นมนุษย์ มีนามว่าพระปทุมกุมาร ต่อมาคือเจ้าประทุมสุริยวงศ์ การนำเรื่องพระร่วงเชื่อมโยงกับวงกษัตริย์กัมพูชา จึงเป็นภาพสะท้อนอย่างหนึ่งว่า สุโขทัยมีความสัมพันธ์ทางเครือญาติกับราชสำนักเมืองพระนคร นาคที่ปรากฏในตำนาน โดยมักจะสื่อถึงชนพื้นเมืองดั้งเดิม ดังเห็นได้จากตำนาน พระเจ้าเลียบโลกที่มักจะกล่าวถึงความขัดแย้งระหว่างศาสนาพุทธกับความเชื่อดั้งเดิม ผ่านพระพุทธเจ้าที่เสด็จมายังท้องถิ่นนั้นๆ และมีการประลองฤทธิ์กับพญานาค ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของชนพื้นเมืองดั้งเดิม ในขณะเดียวกัน นาคยังหมายถึงสัญลักษณ์สัตว์ศักดิ์สิทธิ์ประจำกลุ่มชน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง กลุ่มชนลุ่มแม่น้ำโขง ที่มีเรื่องนาคอยู่ในตำนาน และเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ ดังเช่นเรื่องนาคทั้งเจ็ดมาฟังธรรม จากพระฤาษีสองพี่น้อง ตอนตั้งเมืองเชียงดงเชียงทอง หลวงพระบาง เป็นเหตุให้เมืองนี้มีนามว่าศรีสัตตนาค หรือเรื่องของนาคสร้างเมืองเวียงจันทร์เป็นต้น เรื่องพระร่วงเป็นลูกนางนาคนี้ อาจเชื่อมโยงได้กับความสัมพันธ์ระหว่างสุโขทัยและเมืองน่าน ซึ่งตำนานของบรรพกษัตริย์ทั้งสองฝ่าย นั้นมีการอธิบายว่าโคตรวงสืบเชื้อสายมาจากนาค ตำนานพื้นเมืองน่านกล่าวว่า ขุนนุ่นขุนฟอง โอรสบุญธรรมของพญาภูคา มีกำเนิดมาจากฟองไข่นาคดังนี้ ยังมีพรานป่าผู้หนึ่ง ยังอยู่เมืองภูคา ยังมีในวันหนึ่ง พรานป่าจะเดินไปล่าป่า ขึ้นเมื่อคอยภูคา มันไปตามรอยเนื้อขึ้นไป มันหลงป่า ขึ้นเมื่อถึงจอมดอยภูคา มันหันร่มไม้ต้นหนึ่ง งามจึงเข้าไปสู่ร่มไม้ต้นนั้น ใหญ่ประมาณเท่าลูกหมากพร้าว พรานป่าก็เอาถวายพระยาภูคา ซื้อรักษาไว้ บ่นานเท่าใด ไข่สองลูกนั้นก็ออกมา เป็นผู้ชายทั้งสอง พระยาก็เลี้ยงเอาไว้เป็นลูกตน พระยาก็รักสองเจ้าพี่น้องเสมอลูกคนแล เจ้าพี่น้องใหญ่ขึ้นมา พระยาจึงใส่ชื่อเจ้าทั้งสองพี่น้อง พี่ชื่อว่าขุนนุ่น น้องนั้นชื่อว่าขุนฟองนั่นแล เมื่อขุนทั้งสองเจริญวัยพญาภูคาให้ขุนนุ่นไปปกครองเมืองจันทบุรีเพื่อปกครองพวกลาว ส่วนขุนฟองให้ไปครองเมืองปัวเพื่อปกครองพวกกาวสำหรับเมืองจันทบุรีที่กล่าวมานั้นหมายถึงเมืองเวียงจันทร์แต่สรัสวดีอ๋องสกุลตรวจสอบจากข้อมูลเมืองจันทบุรีที่ระบุไว้ในตำนานเกลือพบว่า น่าจะหมายถึงเมืองหลวงพระบางมากกว่าเวียงจันทร์จารึกปู่ขุนจิตขุนจอดกล่าวถึงบรรพบุรุษเมืองน่านที่เชิญมาเป็นพยานในการสาบานระหว่างสุโขทัยกับเมืองน่านเมื่อปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า ไว้ว่าปู่พระยาปู่เริงปู่มุงปู่พองปู่ฟ้าฟื้น กองปู่พระยาคำฟูผากองเท่านี้พงกาวสิทธิแหล่ ประเสริฐณนครสันนิษฐานว่า ปู่มุงปู่พองน่าจะตรงกับขุนนุ่นขุนฟองในตำนานพื้นเมืองน่าน และเมืองน่านอ้างตัวว่ามีเชื้อสายกาว ส่วนฝ่ายสุโขทัย อ้างว่าสืบเชื้อสายมาจากผีปู่ผาดำปู่ขุนจิตขุนจอดและมีเชื้อสายชาวเลืองดังนี้ แต่นี้พงผีปู่ผาคำปู่ขุนจิตขุนจอด ปู่พระยาศรีอินทราทิต พระยาบาลปู่พระยารามราชปู่สายสงครามปู่พระยาเลอไทยปู่พระยาตัวนำทมปู่พระยามหาธรรมราชา พ่อเมืองพ่อเลอไทยแลไทยผู้ดีผีชาวเลือง ข้อสังเกตประการหนึ่งคือ บรรพบุรุษของน่านและสุโขทัยเป็นคู่วีรบุรุษในตำนาน เมืองน่านมีขุนนุ่นขุนพองส่วนสุโขทัยมีปู่ขุนจิตขุนจอดตามที่อ้างถึงในจารึก ลักษณะดังกล่าวคล้ายคลึงกับเรื่องขุนเด็กขุนคาน ในวัฒนธรรมลาว ลักษณะบรรพบุรุษที่เป็นคู่กันดังกล่าว น่าจะสืบทอดมาจากความเชื่อ เรื่องการนับถือรูปเคารพระหว่างพระร่วงพระลือ เป็นรูปเคารพที่สื่อถึงขุนรามคำแหงและสมเด็จมหาธรรมราชาลิไทยและข้อความที่สุโขทัยอ้างว่าเป็นไทยผู้ดีผีชาวเหลืองนั้นสะท้อนให้เห็นถึงเชื้อสายสัมพันธ์กับกลุ่มชนทางลุ่มแม่น้ำโขงเนื่องจากชาวเหลืองชาวเหลืองนั้นพงศาวดารล้านช้างระบุไว้ว่าเป็นกลุ่มชนเผ่าหนึ่งที่เกิดจากน้ำเต้าปุงซึ่งงอกออกมาจากรูจมูกควายที่พระยาแถนมอบให้มนุษย์ใช้งาน เมื่อน้ำเต้าเกิดเสียงดังขึ้นผู้คนไทยขณะนั้นจึงเจาะรูน้ำเต้าให้คนไหลออกมาดังนี้ยามนั้นปูลางเชิงจึงเผาเหล็กชีแดงชีหมากคนทั้งหลายเบียดกันออกมาทางหูชีนั้น ออกมาทางหูที่นั้นก็บ่เบิ่งคับข้างกันขุนคานจึงเอาสิ่วไปสิ่วหูให้เป็นหูแควนใหญ่แควนกว้างคนทั้งหลายก็ลุไหลออกมานานประมาณสามวันสามคืนจึงหมดนั่นแหละ คนทั้งหลายฝูงก็ออกมาทางหูนั้นแบ่งกันเป็นสองหมู่ หมู่หนึ่งเรียกไทลี ผู้ออกทางฮูสิวนั้นแบ่งเป็นสามหมู่ หมู่หนึ่งเรียกไทเลิง หมู่หนึ่งเรียกไทลอ หมู่หนึ่งเรียกชื่อไทยควางแล ข้อความข้างต้นกล่าวถึงการกำเนิดคนไทยจากน้ำเต้าปุง โดยปู่ลางเซิง เอาเหล็กมาเผาแล้วชี หมายถึงชัยเจาะน้ำเต้าปุง ก็บังเกิดมีคนเดินออกมาจากน้ำเต้า ขุนคานว่ามีคนจำนวนมาก จึงนำสิ่วมาเจาะรูให้กว้างมากขึ้น ปรากฏว่ามีคนเดินออกมาถึงสามวันสามคืนจึงจะหมด คนที่ออกมาทางรูเหล็กแหลม เป็นคนพวกไทยลม ไทยลี จัดเป็นพวกคา และผู้ที่ออกมาจากรูจิ๋วเป็นไทยเลิง ไทยลอ ไทยควาง พวกนี้จัดเป็นกลุ่มไทย เรื่องตำนานบรรพชนที่เกิดจากนาค สามารถเชื่อมโยงหลักฐานอื่น ที่สะท้อนให้เห็นว่า โคตรวงของพระร่วงมีความสัมพันธ์อยู่ในวัฒนธรรมเดียวกับเมืองน่าน และกลุ่มชนลุ่มแม่น้ำโขงอย่างเห็นได้ชัด ขอขอบคุณแหล่งที่มา ดับเบิลยู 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 ดอท ศิลปะแม็ก ดอท คอม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ